สบาดอยสบายดีได้เวลากลับบ้านแล้วจะหลังจากอยู่มาเที่ยวหลวงพะบางมา,มาเที่ยวมาเฮ็ดเวียกหลวงพระบางสองสามวันวันนี้เป็นื้อสุดท้ายได้เวลากลับบ้านสนครรณภูวงจา์บินโดยการบินลาง RTA แต่ว่าก่อนจะกลับวันนี้เนาะก็พาพวกท่านไปเบ่งบรรยากาศสงท้ายก่อนจะกลับหลวงพะบางเออก่อนจะกลับส่นครของมวงจันทา์พวกเขา จะพาพวกท่านไปเบ่งบรรยากาศหลวงบางอีครั้งหนึ่งเจ้ากะเติมพลังน้ำกันหนอเติมพลังห้านอาหารแคมทางซึ่งเป็นเส้นเป็นหา้านมีอาหารหลายอย่างแล้วก็มีหมักไม้น้ำปัน่นแล้วก็เหล้าปันหลากหลายชนิดแต่วันนี้ข้าพเจ้ากินเหล้ามาหลายมื้อแล้วมื้อนี้จะกินน้ำหมักเผาเมือกกอนเพราะว่าน้ำหมักเผาก็ดีต่อสุขภาพหลายแนวเนาะน่วยนี่ แต่ค่อนข้างแพงพอสมควรมะพร้าวหน่วยหนึ่งสิบโโห้าพันกีบโอ้โหผมเป็พี่น้องโบรรมดาสิบห้าพันกีบต่อนหน่วยเลยเนี่ยบรรยากาศห้านแคมทางกะเงียบเหงาภาวาแขกนักท่องเที่ยวบ่ค่อยมีหลายปันไดเป็นช่วงที่คือหู้น้ำกันนแหละเป็นช่วงที่วายัางปิดประเทศอยู่เนาะกะส่วนลายนักท่องเที่ยวก็จะเป็นคนทางต่างแขวงละคนในนครหลวงหัวบางนี่เองเนาะอาหารกะ ไม่ค่าเ้าขายก็เปิดห้างปกติก็มีข่าขวาของขาวปกติเนาะบรรยากาศแถวหน้าตลาดมืดอันนี้หลังจากเพิ่นได้มีการปิดตลาดมืดโบแมนปิดแต่ว่าตลาดมืดโบมีนักท่องเที่ยวหลายแต่ว่าทางหน้าตลาดมืดจะเป็นตลาดชนเผาซึ่งเป็นตลาดชนเผาอันนี้บรรยากาศตอนกง ตอนกลางเว้นพอไม่เปน้องถ้าบรรยากาศตอนกลางคืนมันจะเกิดเป็นอีกแบบคู่บแบบหนึ่งเนาะก็จะเป็นไฟแสงสีกแบบอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเสด็บ่มีข้าพเจ้าจบ่มมีเวลาไปเไปบ่งบรรยากาศกลางคืนนี่เป็นถนนลักของนครหลวงพระบางเลยก็ว่าได้เนาะซึ่งเป็นถนนสําคัญเนาะซึ่งจะเป็นแถวๆนี้จะเป็นอ่า ตลาดกลางคืนหลวงพรบ,บางดังที่พวกเราเห็นนี่แหละตลาดกลางคืนอาจจะตลาดกลางคืนเป็นเป็นเ็นร์พอยตัวหนึ่งของหลวงพรบ,บางเลยก็ว่าได้นะถนนเจ้าฟ้าง,งมถนนเจ้า้าง,งมเจ้าตอนนี้ขาพเจ้ายือนอยู่ถึงถนนเจ้าฟ้างงมเนาะซึ่งเป็นทาง ตรงข้ามตลาดกลางคืนต้นกลางเว้นก็จะเป็นตลาดชนเผาและตลาดขายอาหารวานคาวและก็เครื่องผลิตภัณฑ์ชนเผาต่างๆบริเวณแถวนี้จะเป็นบริเวณที่ว่ามีตู้ ATM เทวาหลายที่สุดเลยก็ว่าได้เนาะถ้าหากผู้ใดบ่ได,ได้ลืมเอาเงินมาหรือเ,เงินบ่พอก็สามารถมาแวทอยู่ตลาดนี้เลยส่งเป็นตลาดกลางคืน สี่ชั่วโมงมันจะไงทำงานเพราะเป็นกินแล้วเข้าชั่วโมงบ้านน้องเป็นเจนเจนนึงมันเได้แบบไปอะไรนะสี่ชั่วโมงพอดีออกก่อนสนามบินกินได้จ้ะ เ้าหลังจากฟังแม่ค่าสนทนากาันเรื่องอาหารโภชนาการอาหารออแกนิกแล้วก็มักไม่ออร์กันเขามาเบิงนี่อันนี้มาเบิงตลาดว่ามันมีอยียงแดมมีมะเพืมะเขือซึ่งเป็นทุกอย่างพิ้นบอกว่าเป็นออแกนิกอันนี้ก็เป็นอาหารหวานเข้าของของฝากของตอนอาหารพื้นบ้านของหลวงพระบางมึงโมระโดโลตัวน,นี้เป็นตลาดอยู่ าทาเหือเนาะอยู่ใกล้กับทางเหือถ้าหากว่าผู้ใดได้มาลงาบางบงบ่ได้ไปแวะตลาดนี่ก็ถือว่าบ่ได้เข้าถึงจุดจักรงของนครหลวงบาบางเนาะถึงว่าเป็นสถานที่ที่เขาสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์พื้นบ้านผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นได้ของฝากของตอนซึ่งเป็นตลาดที่ว่ามีครบทุกรูปแบบอาหารหวานข,ข้าวข้าวปุ้นข้าวเปียก แล้วก็ของฝากของตอน้นสิ้นสวรรค์สิ้นเจวบองข้าวเหนียวเจวบองอมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ว่าเป็นของฝากของตอน้นพื้นบ้านมรดกหลวง,งบางออริจินอลแต่แท้คนบอกว่าถ้าใครไปไปหลวง,งบางที่คิดบอกที่จะไปซื้อว่าจะไปซื้ออันใดอยู่ใส่กรมาในเลยตลาดโพนใสว่าสันอยู่ใกล้ๆอยู่อยู่ทางหลังของตลาดมืดเนาะ เพื่อนจะเปิดตั้งแต่4โมงเช้า4โมงเช้าจะมีทางพักพักมีปู่มีป่าอาหารข้าวาหลายสิ่งหลายอย่างเราสามารถไปแวะซื้อได้นอะท้าผู้ใดมักแดงอยู่คักินก็นเพื่อนว่าตลาดแห่งนี้เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ของชาวบ้านแถวนี้หรือว่าชาวบ้านขององ่า่บางเพ่อนอมาขายซึ่งเป็นตลาดเดียวที่ว่า คิดว่าแคบที่สุดก่อนแคบที่สุดเป็นถนนมุดถนนหนทางตัวน,นี้ยาวไปเป็นตลาดไปเลยเนาะอันนี้อเอาเลมีทางของแห้งใขรไปไขๆใครไปไทยไก็ๆๆยังมีเจาะแล้วก็มีขายเสื้อผ้าก็มีเนาะมีมะเขือก็มีพอมีน้องไข่แพนมะเขืออาหารลายแนวแม่คากับ โอ้นี่มกเพชรขีนูเจ้ามกเพชรคีนูเจ้าเนาะออกจากตลาดพวกเขาก็จะนั่งตุกๆเพื่อนั่งรถเพื่อไปต่อที่สนามบินแล้วก็จะกลับสู่นครหลวงเวียงจันคลิปนี้ซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายที่ว่าได้ไปหลวงฮอบากเนาะซึ่งเป็นคลิปที่3 คลิปที่3ที่ไปลงมาบางจเจ้าก็ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาแวะมาุมเป็นกำลังใจให้หนานาสาระ,ะขอบอบใจและก็หวังว่าพวกท่านจะเข้ามาเป็นกำลังใจให้แก่กันตลอดไปขอบอบใจหลายๆสบายดี